โอเคครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของ widget หรือเทคนิคต่างๆที่ประกอบอยู่ในโปรเจกต์นี้ นะฮะไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ลองมาดูเวิร์กช็อป ย่อยๆนะฮะสัก นิดหนึ่งนะครับกับการสร้าง interface ลักษณะเดียวกันกับ KBank กด Password เนี่ยนะครับ ซึ่ง ที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นลักษณะการ login Pay All ในเวอร์ชันแรกนะครับ แต่พอดีพอทำเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น ทางทางทางฝ่ายบริหารก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นลักษณะกรอก user password ละไม่ได้อยากให้กรอกเป็นเป็นเป็นเฉพาะ PIN นะครับ ซึ่งผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เลย รู้สึกว่าเอออยากที่จะเอามาไว้สอนก็เลยเก็บไฟล์ไว้นะฮะ ก็เลยออกมาเป็นทรงนี้ เพื่อที่จะ ให้ นักเรียนหรือว่าคนที่เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงอัลกอริทึมที่ใช้ในการทำ ในตัวของ เอ่อ ตัวตัวตัว ระบบแบบนี้นะฮะดูน่าเสียดาย อันดับแรกเนี่ย <coughs> สิ่งที่ผมคิดก็คือผมจะต้องทำตัวเลขหกหลัก นะฮะเพื่อที่จะให้ พอกดครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ให้เป็นสีตันๆกดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสีตันๆไปเรื่อยๆ ตอนแรกจะเป็นโปร่งๆอยู่นะครับถ้ากดถอยหลังก็จะมันก็จะกลายเป็นโปร่งเหมือนเดิม นะฮะ แล้วทีนี้ ปุ่มผมเนี่ย ผมลองเอาเอาเชฟที่เป็นวงรี นะฮะไอ้วงวงกลมนะฮะวงกลมมาใช้งานเนี่ยปรากฏว่ามัน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะขอบมันไม่ขอบมันไม่สวยอ่ะขอบมันมันเป็นลายลายหยักๆนะฮะไม่ค่อยสวยผมก็เลยเลือกใช้เป็น เอ่อ เราไปดูใน Asset ก็จะมี Key Active นะฮะ กับ Key บี ที เอ็น กับ Key Active หมายความว่า ถ้ากดแล้วก็จะเป็นเอ่อ สีก็จะซีดลงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ใช้ปุ่มลักษณะนี้แทน หลายๆครั้งผมรู้สึกว่าผมเอาภาพที่มีขนาดใหญ่มามามาย่อดีกว่า นะครับ ก็นั่นนั่นคือไอ้ตัวคีย์ที่ที่ว่ากันนะฮะ ทีนี้ส่วนไอ้เม็ดเม็ดตรงนี้นะฮะเม็ดหกเม็ดเนี่ย ผมใช้ Special Character นะครับใน Mac มันจะมีเขาเรียกเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะยังเรียก Special Character อยู่ผมไม่รู้ อย่างเงี้ย Special Character เนี่ย ก็ก็ไปเลือกอันที่เหมาะสมที่เป็นสัญลักษณ์ นะฮะยังอยู่ก็ไม่รู้ เนี่ยครับ ผมก็ไปเลือกหาที่มันเป็น นี่ฮะวงวงเห็นไหมครับวงวงแล้วก็วงตันกับวงไม่ตัน ผมก็เลยทำอย่างนี้ Passcode เนี่ยผมก็มีที่เป็นวง อันนี้เริ่มจากตรงนี้เนาะ nav bar เสร็จปุ๊บก็มาเริ่มทำ passcode ที่ที่ชุดนี้ โจทย์ของการทำงานลักษณะนี้ก็คือว่าเราจะต้องเอ่อทำให้ support กับมุมมองของของเอ่อ iPhone ในหลาย ๆ หลาย ๆ อันด้วยนะครับ หลาย ๆ หน้าจอขนาดหน้าจอนะฮะปึ๊บ ซึ่งการที่จะให้มันเกาะอยู่ตรงกลางได้เนี่ย มันก็จะต้องเป็นการคำนวณหาที่หาจังหวะหาพิกัดมันนะครับ passcode เนี่ยผมสร้าง array ไว้เป็นตัวโปร่ง หก ตัวนะครับ แล้วก็ pass dot ก็คือตัวทึบอีก หก ตัว line เนี่ยความหมายของผมก็คือเนื่องจาก line มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีตัวแปรที่เพิ่มเพิ่มบรรทัดของค่า y เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นครับผมก็ทำการวาดตัว dot passcode เนี่ยลงบนกึ่งกลางจอนะครับนั้น dot เนี่ยมันก็กลายเป็น new text นะฮะเพียงแต่ว่าเอา dot code นะครับนะ dot code dot code คือ group อ่านี่ group group ของ dot code แล้วก็เอาเอา v v ก็คือค่านี้นะครับมาเป็นตัวหนังสือ คือมันเป็นตัวหนังสืออยู่นะฮะอย่าลืม แล้วก็คำนวณหานะฮะผมก็เอา center x นะครับ ลบด้วยอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วเหมือนกันเอา passcode นะครับ เอาจำนวน passcode ลบหนึ่งนะครับ คูณด้วย สามสิบ ก็คือผมจะรักษารักษาระยะห่างเขาไว้ว่า สามสิบ นะครับ แล้วหาร สอง บวกด้วย k ลบหนึ่งคูณด้วย สามสิบ อันเนี้ยไม่ได้คิดสมการออกแต่ทีแรกนะครับเป็นใช้วิธีแบบว่าเอ่อใช้วิธีแบบกดหมายความว่ามั่วเอา <laughs> นิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเพิ่มไปแต่หลักวิธีการคิดก็คือเราจะเอาเราอยากที่จะให้เนี่ยตรงกระจอเนี่ยนะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับแล้วก็จับทั้งหมดเนี้ยมาหาร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้เป็นต้นจับมาหารแล้วก็ <coughs> เราก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เอาสีมาจากไหนครับ set text color ก็เอา theme color มาใส่ตามที่เราเรียนกันมาเนาะ ทีนี้ pass dot ที่ k นะครับ pass dot ที่ k ก็คือตัวนี้ pass dot pass dot ที่หนึ่ง สมมุติว่าอันที่หนึ่งนะ ง่ายๆเลยก็คือ pass dot ที่ k เนี่ย มันก็จะวางอยู่บนที่เดียวกันเลยนะฮะ ลายเดียวกันเลย เหมือนกันเด๊ะ แล้วก็ set text color เหมือนกัน แต่ alpha เป็นศูนย์อยู่ดูจุดนี้ดีๆนะครับ alpha เป็นศูนย์ เราวางพูดง่ายๆคือผมวางตัว dot เอ่อตันตันเนี่ย ไว้ทับไอ้ข้างบนนี้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่า alpha เท่ากับศูนย์คือซ่อนมันไว้ จากนั้นผมก็เอากรุ๊ปของ dot code เนี่ยนะฮะใส่เข้าไปใน my group จบ จากนั้นผมก็เพิ่มมา เจ็ดสิบ ก็คือจากตรงนี้ก็มาอยู่แถวๆนี้ ผมก็ตั้ง keypad ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ไม่มีค่า แล้วก็ศูนย์ แล้วก็ปุ่มถอยหลัง ปุ่มถอยหลังก็เป็น special character เหมือนกัน ผมพบว่าไม่ work บน Android เพราะว่า Android ไม่ได้แสดงภาพนี้ เซ็งเลยนะครับ จะต้องเปลี่ยนเป็นอันอื่น ทีนี้ยังไงต่อ ผมก็ทำการสร้างคีย์ขึ้นมา สร้างคีย์เนี่ยผมใช้ new button นะครับ key พูดง่ายๆคือทุกอันเนี่ยเกิดจากการสร้างคีย์หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตึ๊ดๆๆเนี่ยเก้าตัวเนี่ยใช้นี้หมดเลยเพียงแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ทุกทุกคีย์เหมือนกันหมดเลย สิ่งที่มันไม่เหมือนกันก็คือ หนึ่ง เอ่อ label ซึ่งก็คือค่า v ค่า v คืออะไรครับ อยู่ใน keypad นี่ไง keypad keypad เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฉะนั้นเราก็เอา label ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ ไอ ดี ก็คือ k ไอ ดี ก็ k k จริงๆ k ก็จะมีค่า หนึ่ง ถึง สิบ เหมือนกัน แต่ label ไม่เหมือนกันนะ เนี่ย เก้า ตรงนี้เป็น สิบ นะฮะ ค่า k เป็น สิบ คือ ไอ ดี เป็น สิบ แต่ v อ่ะ เป็นค่าว่าง อันนี้เป็น สิบเอ็ด แต่ label เป็น ศูนย์ นึกออกไหมฮะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เมื่อมีการกดก็ไปกระโดดเข้าไปในฟังก์ชัน handle event นะครับ แล้วผมก็ทำการวางนะฮะ วางตัว keypad ไว้ที่เริ่มต้นที่ x นะฮะ ถ้ามันน้อยกว่า สี่ หมายความว่า หนึ่งถึงสาม เนี่ย ผมก็ให้โอเคจัดจัดตำแหน่งคือ center x ลบ space นะครับผมกำหนด space ขึ้นมา space เท่ากับ เจ็ดสิบ นี่เราก็จะไปปรับตัวเลขได้ว่าอยากให้มันห่างกันมากน้อยแค่ไหน นะครับ ลบด้วย space ก็คือถอยไปฝั่งนู้นนะครับ บวกด้วย k ลบหนึ่งคูณด้วย space แต่ว่า k ลบหนึ่งหมายความว่าจริงๆค่า k เนี่ยมันเริ่มจากหนึ่งมันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาเอาอะไรอะ เอาค่า space นะฮะเนี่ยไปคูณ k โดยตรงเนี่ย เเมื่อเป็นปุ่มที่หนึ่งมันจะมาอยู่ตรงกลาง อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นผมก็เลยเอา k ลบหนึ่งก่อน ฉะนั้นในในครั้งแรก k จะเป็นศูนย์ ศูนย์คูณ space เป็นศูนย์ นะฮะ ดังนั้น space เราเจ็ดสิบก็คือ center x ลบเจ็ดสิบก็คือจุดนี้ พอ space เป็นหนึ่ง อ่าพอพอพอ k เป็นหนึ่ง หนึ่ง k ลบหนึ่งเท่ากับ เอ่อ เอ่อเอ่อสองไม่ใช่ครับสอง สองลบหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณ space ก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเป็น เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเอ่อเป็นเอ่อ เดี๋ยวนะ เจ็ดสิบอ่ะโอเค เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเป็นเอ่อร้อยสี่สิบก็คือนับตั้งแต่ ตกจุดนี้ถึงจุดนี้ นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณ space เป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบ ก็คือจุดนี้นะฮะ เอา center x ลบด้วยร้อยเจ็ดสิบ มันก็เลยถอยไปเจ็ดสิบแล้วก็บวกอีกเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือกลับมาที่เดิมก็คือหมายเลขสองอยู่ตรงนี้ พอเป็นรอบที่สามปุ๊บ k เท่ากับ k เท่ากับสาม สามลบหนึ่งเป็นสอง สองคูณ space เป็นร้อยสี่ ร้อยเจ็ดสิบ อ่าร้อยสี่สิบ center x ลบเจ็ดสิบบวกด้วยร้อยสี่สิบก็คือจุดที่สาม นี้ y เท่ากับ line นะครับดังนั้น เราก็จะหลุดออกมาแล้วก็เพิ่มค่า เอ่อ เพิ่มค่า y ไปเรื่อยๆ นะครับ line เท่ากับ y อันนี้คือคือคือยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมากกว่าสามขึ้นมาก็คือมากกว่าสามแต่น้อยกว่าเจ็ดก็คือแถวนี้ นะฮะก็มองในลักษณะเดียวกันแต่เปลี่ยนค่า k ลบไปแค่นั้นเอง หกถึง k เท่ากับหกถึง k เท่ากับสิบเอ่อ k น้อยกว่าสิบ k น้อย k มากกว่าหกแล้วก็ k น้อยกว่าสิบ อันนี้ก็เป็นถ้ามากกว่าเก้าก็เป็นบรรทัดสุดท้าย นะครับ ก็จะเห็นว่าเขา ก็จะใช้วิธีเนี้ยในการที่จะคำนวณหาจุดตรงนี้ออกมา เมื่อได้ x y เราก็เอา x y นั้นนะ นะครับ มาใส่ให้กับ key x เท่ากับ x key y เท่ากับ y แล้วก็จับ insert key เข้าไป ทีนี้พอกด อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เรากำลัง arrange นะครับ ทีนี้เราอยากให้ space มันกว้างขึ้น แล้วก็ สมมุติว่าเป็นร้อยหนึ่งห่างร้อยหนึ่งเนี่ยก็ลองปรับค่าดูได้ อืม มันก็จะห่างออก เนาะ แล้วก็ลายเนี่ยมันจะบวกด้วย space คูณสองด้วยคูณด้วยบวกด้วย space นะ ฉะนั้นหมายความว่ามันจะห่างบนห่างล่างห่างซ้ายห่างขวาเนี่ยมีขนาดเท่ากัน อืม นะครับ พอกดปุ๊บไป on e handle event ก็คือชุดนี้ ชุดนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ครับ กดหนึ่งปุ๊บก็ขึ้น เห็นไหมฮะ เพราะ event event phase เท่ากับ ended คือกดปุ๊บ ก็ event target get label เท่ากับ code นะฮะ get label เป็นสมมติเป็นหนึ่ง event target id นะครับ ก็ใส่ไว้ใน id เพื่อเอามาทำอะไร เพื่อเอามาแก้ไขนะครับ <coughs> ถ้าไม่เท่ากับสองหรือสิบอันนี้คือหมายความว่าจุดนี้กับจุดนี้นะฮะ ก็ให้ passcode เท่ากับ passcode dot dot code passcode อือฮึก็คือให้เพิ่มค่า passcode ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า passcode เนี่ยอย่าลืมนะครับ เราจะเก็บพอพอ user กดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับว่าครั้งแรกเนี่ย passcode เป็นศูนย์พอกดปุ๊บ passcode เป็นหนึ่งกดปุ๊บ passcode เป็นหนึ่ง สอง กดปุ๊บ passcode เป็นหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นมันก็ใช้วิธีต่อ string ง่ายๆครับ ต่อมาถ้าไม่ใช่ ถ้า ไอ ดี เท่ากับ สิบสอง งั้น ถ้า ไอ ดี เท่ากับ สิบสอง สิบสอง คือเลขไหนครับ เลขนี้ มันคือค่าถอยหลัง ถอยหลังทำไงครับ ก็ทำการ sub sub คือการตัด ตัดไอตัว passcode เนี่ย ตัดตัวสุดท้ายออก ก็คือเริ่ม เริ่มที่ศูนย์แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ passcode value ก็คือจำนวนของ passcode เนี่ย เห็น sharp ไหมครับ sharp คือจำนวนของ passcode เนี่ย ลบด้วยหนึ่ง ก็คือเวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะหายไปตัวหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราได้ passcode value แล้วทำไงต่อ พอได้ passcode value ปุ๊บ เราก็มา for kv ที่ pass dot pass dot จำได้ไหมครับ เราทำอะไรกัน pass dot อยู่นี่ ตรงนี้ pass dot ก็คือเราจะทำการเปิดปิด pass dot พอเราทำการเปิดปิด pass dot เราใช้วิธีถ้า k น้อยกว่าหรือเท่ากับ passcode value Passcode value ก็คือจำนวนนะฮะ อย่างเช่น ถ้า k ถ้า k เป็นถ้าถ้า k เป็นหนึ่งนะครับ แล้ว passcode value เป็น passcode value เป็นจำนวนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ value จำนวน อย่างเช่นถ้าจำนวนเขาเป็นหนึ่งก็ให้ alpha เป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้ alpha เป็นศูนย์เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรากดไปไปห้าตัวอักษรนะฮะ ไอตัว pass dot เนี่ย v dot alpha เนี่ยก็จะเป็นก็ก็จะมี alpha เท่ากับหนึ่งไปห้าตัว อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ลองลองเอ่อ run อะไรนะ ลองลอง trace ดูดีๆนะฮะ ลองวนหมุนหมุนเออมันเป็นยังไงวะเป็นยังไงวะ เพราะว่าอันนี้เป็นอัลกอริทึมแล้วไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องของโคโรนานะครับเป็นเรื่องของอัลกอริทึมว่าคุณคิดยังไงว่าจะให้มันมันเปิดมันปิดค่าเหล่านี้นะครับผมเขียนแค่นี้แหละสองบรรทัดนะผมก็เปิดปิดไอตัว pass dot เท่ากับจำนวนของ passcode ที่กรอกได้แล้วงั้นไม่ว่าผมจะกด หนึ่ง สอง สาม แล้วถอยหลังไป ผมก็สามารถทำได้ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือกระบวนการเปิดปิด pass dot นะ ต่อมา ถ้า pass dot value นะครับนะ sharp pass dot value ก็คือ passcode value คือหมายความว่ากดไปกี่ตัวอักษร ถ้ากดแล้วเท่ากับ หก หมายความว่า user มันกดครบแล้วนะอ่าผมก็กลัวว่าเขาจะมองไม่เห็นตอนอะไรนะ ตอนปุ่มอ่ะ มันถูกกดตัวที่ หก ผมก็เลย delay ไว้สัก ร้อย millisec จากนั้นก็ timer listener ขึ้นมา timer listener ทำอะไรครับ ง่ายมาก คุณ อันนี้ผม fix password ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไง นะ อย่างเงี้ย เท่ากับ success ก็คือ โอ้ password ถูกต้อง แล้วก็จะกระโดดไปไหนก็ว่าไป แล้วก็ passcode value ผมก็ reset ให้เป็น ศูนย์ ในขณะเดียวกันถ้าถ้าไม่ถูกนะฮะ ถ้าตัวหนังสือมันไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย มันก็จะแจ้งว่า error อย่างเงี้ย สมมติว่าผมใส่คำว่า เอ่อ นี่เข้าไปใน range นะ success success ถูกต้อง อืมสำเร็จ ไม่ใช่สำเร็จ สำเร็จ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ error จำเรื่อง multi language ได้เนาะ error เอ่อผิดพลาด อืม อย่างนี้ สมมุติว่าเรากดไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า หก ผิดพลาด เห็นไหมครับ ขึ้นมา ส่วนเฟสอื่นก็ไปลองใส่เอาเองเนอะ ถ้าเรากด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สำเร็จ เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่า อ่านี่ผม debug ตัว passcode value ออกมาด้วยงั้นเวลากดอะไรมันก็จะเป็นไปตามนี้ สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า อย่างเงี้ย ดังนั้นหัวใจคืออยู่ตรงนี้ password นี่ผม fix ไว้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องถูกต้องอะนะ password มันจะต้องแบบไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่ง นะครับ หรือไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์อะไรก็แล้วแต่คุณก็ไปหามาเสร็จแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน ว่าเวลากดปุ๊บ แล้วให้อะไรให้ค่าอะไรออกมา นี่ก็เป็นอัลกอริทึมแล้วก็การใช้งาน เนี่ยฮะมีจุดจุดจุดเนี้ย ถึงจุดนี้นะครับที่เป็น ตัวสร้างหน้าจอนี้ขึ้นมา ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะฮะลองปรับขนาดตามหน้าจอปรับขนาดปรับไซส์อะไรอย่างเงี้ย ลองดู ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆนะฮะแอปพลิเคชันบน บนโคโรนาเนี่ยหมูมากนะครับสำหรับคุณแน่นอน ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ